อ่า
กล้วยหอมทองนะ
อ่า
อิหยังพ่อ
หอยหอมทองก็มี อ่า แล้วก็มีมีนอขายพ่อมีตลาดรับซื้อ
มีมีตลาด
แม่นบ่พ่อ
แมนมีตลาดรองรับ
อ่าคือว่าถ้าผู้ใดสนใจก็มาหาพ่ออูได้เลยนะ
อืม อืม
มีมีมีเบอร์หยังที่ว่าติดต่อได้บ่พ่อเบอร์โทรศัพท์
ก็ศูนย์แปดหก
อ่าศูนย์แปดหก
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
สามสองหนึ่งสาม
สามสองหนึ่งสามนะครับ
อืม อืมโทรสอบถามได้เลยแมันวะ
ถ้าใครสนอ่าโทรสอบถามได้นะครับ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ฝุ่นแล้วคุณพ่อ
ตลอดยี่สิบสี่โอ้บ่นอนเลยบ่
บ่
บ่ไม่นอนเลย
เออ
อ๋อดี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 
เออ พ่ออู้ใส่จังใดนี่
ใส่ปุ๋ย ใส่ใบยก
อ่า
บ่พอ
ใส่จังไหนวิธีการใส่บ่
ก็คือใส่กับวานวานไปเลยพอ
จ้า
วานตามวานตามร่องเนาะไม่
อ่าจ้า
อ๋อแล้วก็เอาระบบน้ำพุ่งเนาะ
อันนี้หนึ่งสอบต่อไร่นี่ใช่อยู่ตอนนี้
อ่าหนึ่งหนึ่งสอบต่อไร่
อ่า
อยู่นี่ใส่ใส่ใส่สองสอบสองไร่
อ๋อสอง
อ่า
ต่อครั้ง
สอบสอง ต่อครั้ง
ค่ะ
ครับเดือนหนึ่งใส่จักเที่ยวพอ
อันนี้
ประมาณ
ใส่มาครั้งหนึ่งแล้ว
อ่า เดือนนี้ใช้ครั้งหนึ่งแล้ว
อ่าเดือนหนึ่งเที่ยหนึ่งแล้วจ้ะ
ปีปีใหม่นี่ว่าสิใส่อีกอยู่
แล้วมีหยังปุ๋ยทางใบบ่พอได้ใส่บ่
อืม
กิ่งทองเลย
อ่าปุ๋ยกิ่งทองนะครับ
อื ม
กิ่งทองนาโนเอนไซม์บ่พอ
ค่ะ
สิบวันครั้งหนึ่ง
โอ้สิบวันต่อครั้งหนึ่งเนาะโอ้งามตัวละเนาะ
ที่ข้านสีดหูปวดเอว
เดี๋ยว <laughs> ค่ายทั้งหนักบ่พอ
ปวดหักตะไหนมันบอกใคร้มีเวลา
โอ นี่นี่ขนาดกี่ข้านปลูกนะกี่ข้านไผ่
อืม
กี่ข้านไผ่สีดแต่ก็งามปานนี้
เจ็ดเจ็ดถึงสิบวันหลาส่วนมากมันก็
เจ็ดถึงสิบวัน
ยังซาก็บ่เกินสิบมือแล้ว
อืมอย่างช้าไม่เกินสิบวัน
โอเค
ครับ
ต้อง
โอ้งามงามงาม
อืม
โอ้ยมันบ่ได้เต็มที่
ครับ มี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 เมล็ดพันธุ์ขายพอมาพอ
มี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 
นี่ขาย
แต่ว่าตอนนี้คือ เก็บแถบว่าท่านแล้วคนจองเต็มอยู่แม่นว่าจ้ะ
อืมพันธุ์ก็
อ่า
มีต้นกล้า แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ขายพร้อมนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่
ย้ำย้ำดูพ่อย้ำดูเผื่อโทร
อ่าย้ำย้ำมาเบิ่งแน่พ่อเที่ยเพิ่นจำบ่ได้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
สามสองหนึ่งสาม
สามสองหนึ่งสามพ่ออู
อ่าพ่ออูค่ะ
เนาะ อ่า
อืม
สวัสดีค่ะ
ในการเลยบัดน
นะคะ